ครั้งหนึ่ง พระคุณเจ้าอานนท์ได้กราบทูลถามพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การมีศีลการรักษาศีล ที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่
ครับ
มีสิ่งใดเป็นผลมีสิ่งใดเป็นอานิสงส์พระอานนท์ทูลถาม
ศีลของพระ พระสงฆ์กันนี่นะครับ
ทุกทุกคนเลย
สง
คำว่าศีลนี่รวมทั้งหมดไม่ใช่เพราะของพระ
สองร้อย อ๋อ
คือมีแล้ว ได้อานิสงส์อะไร
ครับ
มีสิ่งใดเป็นผลมีสิ่งใดเป็นอานิสงส์
ครับ
องค์พระศาสดาก็ได้ ตรัสตอบพระคุณเจ้าอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ การที่เรามีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ จะมี อวิปปฏิสารเป็นผล คือความไม่ร้อนใจ ไม่เมื่อไม่เดือดร้อนใจ มันก็โอเคแล้วสงบแล้วใช่ไหม ศีลที่รักษาดีแล้วที่บริบูรณ์สมบูรณ์ดีแล้วนี่ไม่ใช่ว่าไปอวดไปโชว์ไปนั่นไปนี่นะ จะมีอวิปปฏิสารเป็นผล มีความไม่ร้อนใจเป็นอานิสงส์ ดังนั้นพระคุณเจ้าทั้งหลายหรือเจ้าทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา ในการเข้ามาสู่พุทธศาสนานี้ศีลห้าศีลแปด สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตาม ท่านทั้งหลายมีความไม่ร้อนใจหรือยัง สัมผัสศีลของตัวเองได้หรือยัง ถ้ามีความไม่ร้อนใจคืออวิปปฏิสารเป็นอานิสงส์เป็นผลแล้วพระคุณเจ้าอานนท์ก็ถามทูลถามองค์พระศาสดาอีกว่า เมื่อไม่เดือดร้อนใจ แล้วมีอะไรเป็นอานิสงส์เป็นผลต่อไป เมื่อไม่มีความเดือดร้อนใจจากการที่มีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วความปราโมทย์จะเกิดขึ้น ปราโมทย์จะเกิด อิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้น เมื่อไม่เดือดร้อนใจจะมีปราโมทย์เป็นอานิสงส์เป็นผล เมื่อมีปราโมทย์เป็นอานิสงส์เป็นผลแล้วจะส่งต่อไปถึงปีติ มีปีติเกิดขึ้น นั่งอยู่ที่ไหนก็มีความสุข เรียกว่าเป็นผู้ไม่มีภัย ไม่เดือดร้อนใจ อิ่มจริงนะครับ เห็นไหมเราลงอุโบสถใหม่ๆเราแสดงอาบัติใหม่ๆแล้ว มันมีความสุขจังเนาะ
ครับ
ไม่มีภัยนะ
มันเหมือนกับได้สารภาพบาปออก <chuckles>
แต่สุขนี้มันมัน เริ่มมาจากความไม่เดือดร้อนใจอวิปปิสาร ปาโมทย์ ปีติ เมื่อมีปีติเป็นอานิสงส์เป็นผลแล้วจะมีปัสสัทธิความสงบ อันนี้สงบจาก ราคะโทสะโมหะคือสงบในใจของเราเนี่ย
ครับ
มันไม่โลภไปอยากได้ของเขามันบางคนสงบเนี่ยนั่งนิ่งๆแต่ว่าใจมันยัง ไม่สงบนะมันยังไปปรุงแต่งผู้มีศีลดังขบวนการที่กล่าวมาจะมีความสงบ อาจจะไม่สงบเงียบแต่ใจเขาสงบจากราคะโทสะโมหะ กิเลสไม่ฟูคือศีลไประงับไง
ครับ
สัมผัสได้อย่างอานิสงส์สงบแล้วนะ
ครับ
เมื่อมีปัสสัทธิความสงบเป็นอานิสงส์เป็นผลแล้ว ต่อไปก็จะมีสุข เป็นอานิสงส์เป็นผล เมื่อมีความสุขเป็นอานิสงส์ผลแล้ว จะมีสมาธิ เป็นอานิสงส์เป็นผลทีนี้ เห็นไหมกว่าจะถึงสมาธิหลายขั้นตอนไหม ศีลปราโมทย์ ปีติ สงบ สุข ค่อยมาสมาธิ จะมีสมาธิเป็นอานิสงส์เป็นผล เมื่อสมาธิ มีขั้นๆดังที่กล่าวมา ก็จะมียถาภูตญาณทัสสนะเป็นผลเป็นอานิสงส์ คือญาณที่รู้เห็นตามความเป็นจริง เป็นรูปเป็นนาม เป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นตามความเป็นจริง แต่ก่อนมันเห็นไม่เป็นจริง มันยึดมั่นถือมั่น สมาธิที่เกิดตามลำดับดังที่กล่าวมานี้จะมียถาภูตญาณทัสสนะญาณที่รู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อญาณที่รู้เห็นตามความเป็นจริงเกิดขึ้น นิพพิทา ความเบื่อหน่ายที่อย่างญาณม้วนเสือ เบื่อหน่ายเห็นเป็นทุกข์
ครับ
เกิดหรือยัง ก็จะเกิดในระดับหนึ่งนะอย่างนั้นแล้วก็เบื่อหน่ายในเรื่องของทางโลกอารมณ์ของโลกไม่ยินดีนะ นิพพิทา เมื่อมีนิพพิทาเป็นผล ก็จะมี วิราคะ เป็นอานิสงส์วิราคะเป็นผล คือความคลาย ความคลายกำหนัด วิคือวิมุตติหลุดพ้นราคะคือคือความกำหนัดยินดีจะหลุด จากความยึดมั่นถือมั่นแล้วทีนี้ จางคลายออกจากกิเลสทั้งหลายเนี่ย เมื่อมีวิราคะเป็นผลก็จะมีวิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะ เป็นอานิสงส์เป็นผล ญาณที่รู้ว่าเราหลุดพ้นแล้ว ก็ก้าวสู่อรหัตผล เริ่มจากศีลนะเนี่ย พระคุณเจ้าอานนท์ทูลถามพระศาสดาทรงแสดงเป็นลำดับลำดับลำดับไปละเอียดมาก
ครับ
แต่ก็ไม่เกินที่เราจะตรองตามได้
กี่ภพกี่ชาติครับ
นะ ชาตินี้ปัจจุบันนี่แหละครับศีลเรามีแล้วนี่
ครับ
ปาโมทย์เรามีแล้วปิติก็เคยสัมผัสแล้วปัสสัทธิก็มีแล้วนี่สุขก็เกิดแล้ว สมาธิอ่าเหลือแต่ยถาภูตะ
ครับ
ญาณทัสสนะ อ่าก็เหลือวิราคะนิพพิทาวิมุตติญาณทัสสนะ ธรรมนี้จะส่งต่อเป็นไม้ผลัดเป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหมวดไปตรองตามได้ นี่แหละความงามของพระพุทธศาสนาเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดจำแนกได้ อนุโมทนา
สาธุครับ